ครับสวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องช่าง Chaiservice นะครับ ก็วันนี้เราจะมา พามาซ่อมนะครับ เครื่องบันทึกนะครับ DVR นะครับ แบบง่ายๆนะครับ อาการที่เจอบ่อยเลยนะครับตัวนี้ ว่าซ่อม DVR อาการนี้มาเยอะเหมือนกัน สำหรับช่างมือใหม่นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ วิธีการซ่อมนะครับ อาการยอดฮิตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือ โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมได้ต่อนะครับ ต่อภาพเข้ากับ จอคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ ตัวจอคอมนะครับ ต่อภาพ ตัวนี้ผม ไม่ได้ต่อกล้องนะครับ เดี๋ยวจะ เสียบสายนะครับ สายอะแดปเตอร์ครับ จ่ายไฟเข้านะ อาการนี้คือ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับ คือ ลูกค้าจะรีนะครับ ย้อนหลังนะครับ รีดูภาพย้อนหลังแต่ รีดูภาพย้อนหลังไม่ได้นะครับ คือ มันไม่มีการบันทึกนะครับ ภาพย้อนหลังนะครับ ก็สันนิษฐานนะครับ ส่วนมากจะสันนิษฐานเป็นตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวบันทึกข้อมูลนะครับ อาจจะเสียก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟครับ โอเคนะครับ ไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ มันจะแจ้งสถานะนะครับว่าไม่ได้ใช้งานฮาร์ดดิสก์นะครับ คือตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ กับตัวนี่ครับหน้าจอ มันต้องขึ้นคำว่า Record นะครับ สถานะก็ไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับ อาการนี้จะเจอบ่อยนะครับ คือสาเหตุนะครับคือไฟนะครับ จ่ายเข้าไปเลี้ยงนะครับ จ่ายเข้าไปเลี้ยงตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยครับไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอะแดปเตอร์ดูนะครับ เปลี่ยนอะแดปเตอร์ดูนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ สำหรับตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้นะครับจะเป็นนี่ครับ input 220 โวลต์นะครับ ส่วน output นี่จะเป็น 12 โวลต์นะครับ 2 แอมป์นะครับ เราก็ต้องหาตัวอะแดปเตอร์มานะครับ ตอนนี้ผมได้ตัวสำรองนะครับสำรองมานะครับ เหมือนกันครับ 220 โวลต์ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ output นะครับ โอเคนะครับ ลองเสียบดูนะครับ ใส่ข้างนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เขาจะไม่แจ้งนะครับว่าสถานะเหมือนตอนแรกนะครับ ตอนนี้ เป็นว่าก็คือมันสามารถ บันทึกภาพได้แล้วนะครับตอนนี้ ยืนยันนะครับด้วย นี่ครับ ไฟหน้าเครื่องนะครับ นี่ครับไฟ record นะครับ ทำงานนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ โอเคครับก็ เราก็รู้สาเหตุแล้วครับ การเสียนะครับ เดี๋ยว เราจะมาลองแกะดูนะครับ แกะดูว่าสาเหตุ เกิดจากอะไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เห็นแล้วครับ ไม่รู้เห็นไหมครับนี่ครับ ตัวนี้จะปกตินะครับแต่ตัวนี้อาการ เป็นซีบวมนะครับ น่าจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับก็คือจบนะครับ ผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ จะเป็น ค่านะครับนี่ครับ 1,000 ไมโครนะครับ25 โวลต์นะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ ก็คิดว่า ใช้งานได้นะครับ จุดนี้นะ โอเคครับก็ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับมาฝากกันนะครับ ครับสวัสดีครับผม